สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวนุอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้พากันมาเบิ่งอาหารชั้นสูงครับพี่น้อง กับอาหารใต้ดินมื้อนี้ อาหารชั้นสูงคือหยังพี่น้อง นี่แหละครับผม ไข่มดแดงพี่น้อง หากินยากเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็ได้ครับผม ซั่วสิหากินได้ครับผม แค่นี้ก็เบิดเป็นหลายร้อยหลายพันเด้อพี่น้อง นี่คืออาหารชั้นสูงครับผม ไข่มดแดงครับพี่น้อง ไปเบิ่งอาหารใต้ดินบัดทีนี้ แม่นหยังบัดทีนี้ ว้านะพี่น้องเบิ่ง <laughs> หน่อไม้ครับผม หามาแล้วก็สาวใหญ่ก็บ่ได้พักได้ผ่อนละพี่น้องเอ้ย เบิ่งเลยครับผม ได้เมื่อวานนี้ครับผม หลังจากที่บ่าวนุกับสาวใหญ่พากันไปขายกับข้าวกับน้ำครับผม ก็พากันมีโอกาสได้แวะป่าหน่อไม้ครับผม ก็ถือว่าได้หลายพอสมควร น่าจะ 30 โลพุ้นแหละ <laughs> อันนี้ทั้งต้มเลย อันนี้ทั้งแกะมาต้มเรียบร้อยแล้วครับผม แผนกต้มก็ต้มเรียบร้อยครับผม ต้มไว้ถ้าเฮ็ดน้ำปูว่าซั่นเพิ่นว่า ทางเหนือเพิ่นสิตำน้ำพริกน้ำปู อันนี้ก็คัดไว้ครับผม อันนี้สวยๆ นี่ สาวใหญ่ครับผม ว่างๆ ก็แกะหน่อไม้ไปฝากพี่ฝากน้องแน่ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นำแน่ครับผม ออกมาก็สิประมาณนี้ครับผม
เอาแต่อ่อนๆ
หน่อไม้นี่ถือว่างามครับพี่น้อง กรอบดีครับผม หวานดี บ่ขมขื่นครับผม หน่อไม้ทางเกาหลีเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ครับผม อันนี้เอาแบบฟ้าวๆ นะครับผม ใช้เวลาหาอยู่ประมาณสัก 15 ถึง 20 นาทีครับผม ใช้เวลาหาบ่โดนครับพี่น้อง เพราะว่าเทิงฟ้าวไปหาค้าหาขายครับผม หาขายกับข้าวให้พี่ให้น้องกิน เอาละครับผม บ่ต้องเว้ายากหลายความครับพี่น้อง เฮาก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกันครับผม อันนี้ชิมเบิ่งก่อน ต้มส่ำนี้ก็สุกแล้วบ่ ใส่น้ำอีกอยู่บ่ น้ำใส่จักหน่อยครับผม ใส่จักหน่อย โอ้ กรอบหวานดีครับผม เสร็จแล้วครับผม ต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ครับผม แล้วบ่าวนุก็สิก้อยไข่มดแดง ให้สาวใหญ่เพิ่นปอกหน่อไม้ไปเรื่อยๆ ครับผม นี่แหละครับผม ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเมืองนาเฮาก็จั่งซี้แหละ มีหยังก็หากินกันไปครับพี่น้อง พอได้อยากได้กินครับผม หากินกันไป เบิ่งกันยาวๆ กันไปครับผม
หันมาดูกระเทียมที่ไหน หันมาดูกระเทียมที่ แกงไหม แกงไหม ใครคนปอกเหรอ คนปอกเหรอ วันอังคารจะไปให้แกงเด้อ ไปเอาเมื่อวานไป ก็เลยว่า
เยอะเหรอพี่นา
เยอะ เยอะเหรอ เยอะ บอกคุยกับลูกว่าเดี๋ยวจะเอาไปให้แกงวันอังคาร ไม่ปอกนะ ไปปอกเอาเอง เดี๋ยวจะเอาใส่ตู้ไว้
จ้า ไม่เป็นไรจ้ะ ปอก ถ้าปอกไว้มันไม่ดีหรอก กินเปลือกอะดีนะ อุ้ยงามมากเลยนะ เยอะเหรอพี่นา
โอ้ เยอะอยู่
แถวนี้มันไม่มีเนาะ
ไม่มี
ว้า โอ้
เสี่ยโน้ตทำอะไร เสี่ยโน้ตทักทายพี่สาวหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
โอ้ย น้องลูกก็จะเป็นลำซ้ำเอาลำซ้ำเอาเนาะ
กำลังเฮ็ดแนวกินอยู่คุณพี่ เฮ็ดกับข้าวอยู่ มา มา มากินข้าวนำกันครับผม ก้อยไข่มดแดง
กินกับไอดินไหม กินข้าวกับไอดินไหม ทำด้วยกันไหม
ไม่ ก็กินด้วยกัน ก็แบ่งเวลา เวลาบางมื้อไหนไม่กินด้วยกันก็แบ่งได้เลย มาก็แบ่งกันแหละนะ
เอาไว้ไอ้นี่เนาะ เอาไปด้วยกันนี่แหละเนาะ
ส่วนมากอะ ส่วนมากจะเป็นหนูทำแล้วก็แบ่งให้เขา
อ๋อ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว
ส่วนมากถ้าได้อะไรมาหนูจะทำแล้วก็จะแบ่งให้เขา
เออ ดีละ ดีละ ไอ้งั้นก็เอาไปที่เดียวกันนี่แหละ
ได้ ไปที่เดียวนั่นแหละพี่นา ไม่ต้องแบ่ง
แต่
เพราะว่าถ้าอันไหนแบบว่าพี่นาให้มาก็กินด้วยกันเลย
จ้า ไอจะได้เตรียมนึ่งข้าวเหนียวไว้ไง วันอังคาร เลยบอกไว้ กินกับข้าวสวยก็บ่แซ่บเนาะ
กินกับข้าวเหนียวแซ่บอร่อย
เอาปีนี้ ปีที่แล้วเก็บไว้ยังไม่หมดเลย ปีนี้เอาอีกละ ไม่ มันเราไปขายของมันผ่านทางไง
สวยงามพี่น้อง เป็นหน่อไม้ที่กรอบหอมครับผมพี่น้อง มันบ่ขมบ่ขื่นคือบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหน่อไม้ที่กรอบอร่อยมาก
ช่วงตกแข่งมันฝนตกใหม่ๆ มันจะมีถางน้อยๆ เราเอามาต้ม
เมนู ก้อยไข่มดแดง
จ้ะ จ้ะ โอเค ไม่กลัวละ เอาฟักทองไหม น้อย
สาวใหญ่เพิ่นก็กำลังปอกหน่อไม้ไปเรื่อยๆ กำลังคุยกันครับผม พี่น้องคนไทยเฮาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองคุยกันครับผม โทรหากัน ไปหาของไปฝากไปต้อนกัน ต่างคนต่างต้อน ทางนั้นต้อน ทางนี้ต้อนครับผม
ใส่ยอดมันอย่างนี้เลยนะเนาะ
ไม่ค่อยสวยแล้ว ก็ใส่ตู้เย็นไว้มันจะนั่นไหม ต้องปอกเนาะพี่นาเนาะ
ปอก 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 ไม่เป็นไร
ลอกแล้วก็ห่อหนังสือพิมพ์ ไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนเย็นหนูไปลอกให้ แล้วหนูห่อหนังสือพิมพ์ใส่ตู้เย็นไว้ให้
โอเค โอเค นิดเดียวพอ เดี๋ยวจะเอาวันนั้นแหละ
เพราะว่าถ้าถึงวันนั้นแล้วมัน ถ้ามันก็จะ
มันแก่
ก็จะดึงทิ้งหมดแล้ว
โอเค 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 ไม่กวนละ บ๊ายบาย เดี๋ยวให้ไปแกงด้วยกันเด้อ กำลังตำน้ำพริกน้ำปู กินไหม
กิน อร่อย กินแต่ต้มหน่อไม้อร่อย
ไอ้ดินมีไหมเนี่ย ไอ้ดินอะ ไอ้ดิน
มีไม่มีแล้ว
โอ้
ช่วงนี้เขาเป็นโรคไม่ค่อยทำอาหารแล้ว วันก็ทำอะไรง่ายๆ กินแบบเหนื่อยกัน
เออ ใช่ ใช่ โอเค ถ้าอยู่ใกล้จะไปหาน้องโออยู่ โอเค ไม่กวนละ เจอกันอังคารเดี๋ยวไปให้
เมนูหลากหลายครับพี่น้อง นี่วัตถุดิบครับผม กำลังจะตำน้ำพริกน้ำปู วัตถุดิบครับผม
ทางเหนือ
ทางเหนือครับผม พร้อมกับต้มหน่อไม้ จะตำน้ำพริกน้ำปู ก้อยไข่มดแดงครับผม เมนูครับผม หากินยากครับพี่น้อง อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเฮา จั่งซี้ละ หากินกันไป เฮามีโอกาสครับพี่น้อง นั่นแหละครับผม เดี๋ยวบ่าวนุเฮ็ดกับข้าวครับผม ค่อยๆ กันเบิ่งกันยาวๆ กันไปครับผม เมนูอาหารชั้นสูงครับผมพี่น้อง อาหารชั้นสูงครับผม เอ๊ะ ข้าวคั่วเราอยู่ตรงไหนเนาะนี่เนาะ
กระปุกเล็ก
อ๋อ ก้อยไข่มดแดง บ้านเฮาก็สิมีก้อยไข่มดแดงครับผม ก้อยกะปอมครับผม ก้อยแย้ไปจั่งซั้นเนาะ อาหารที่แซ่บๆ ครับผม โอ้ คันเฮาใส่บักม่วง แม่นเนาะ อันนี้ก็โอเคแล้วครับผม อันนี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง อันนี้ก็แซ่บ เมนูครับผม สุดยอด สุดยอด นี่แหละครับ โดนๆ กินครับผม โดนๆ กินครับผม อาหารบ้านเฮา อาหาร อาหาร นี่นะครับผม เมนูอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง ก้อยไข่มดแดงครับผม พร้อมกับน้ำปูครับผม น้ำปูทางเหนือครับพี่น้อง ก็สิมีต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ครับผม หามาสดๆ เลยพี่น้องพุ้น ทั้งแกะครับผม แกะพร้อมทั้งต้มครับผม นี่แหละครับผม ผักนางอ่างงาเฮาก็หลากหลาย บ่ว่าจะเป็นใบโหระพาครับผม ใบบัวบกครับผม ผักหนอกตะอีสานครับผม ครับ มันจะเป็นหัวปลีพี่น้อง ของอีสานบ้านเฮาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับผม ผู้ใดอยากกินข้าวกินน้ำนำบ่าวนุก็เรียนเชิญครับผม สู่ผู้สู่คนครับผม มากินข้าวนำกัน ใครอยากกินข้าวมากินนะจ๊ะ กินข้าวกินน้ำนำบ่าวนุครับผม นี่แหละครับผม บรรยากาศอาหารบ้านเฮาเนาะ อาหารบ้านเฮาพี่น้อง หากินยากครับผม ของอีสานบ้านเฮา <coughs> อยู่ต่างบ้านต่างเมือง ก็บ่แม่นว่าสิหากินกันได้ง่ายๆ ครับผม อันใดพอเฮาหากินได้ เฮาก็หากินกันไป มีหยังก็แบ่งปันกันครับผม ทางนั้นแบ่ง ทางนี้แบ่ง นี่ล่ะ ครับผม สิลงมือแล้วพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ครับผม มีทั้งยาดอง เห็นไหม พี่นามลองดูเห็นไหม
เห็นจ้ะ
ครับผม นี่ยาดองครับพี่น้อง ดองโสม บ่าวนุดองโสมไว้ ผู้ใดอยากครับผม มากินนำกันครับผม ผู้ใดอยากมาครับผม ของอยากของกินเฮาหลากหลายครับผม ผู้ใดอยากเรียนเชิญครับผม มากินนำกัน บ่ว่าสิเป็นยาดองครับผม ดองเสือ 11 ตัว มีหลากหลายพี่น้อง แต่ว่าบ่าวนุสิกินอันนี้ครับผม นี่ครับผม เพราะว่าบ่าวนุดองยาแก้ปวดขาไว้ แก้วมา บ่าวนุดองยาแก้ปวดแข้งปวดขาไว้ครับผม ผู้ใดอยากมา เอาสักหน่อยไหม มันก็มันเป็นหยังนี่ อะไรวะ เหล้าพี่น้อง เหล้า แต่ว่าหากดองยาไว้ เป็นเหล้าที่มาจากเมืองจีน สีสันครับผม สุดยอด นี่ครับผม มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ รสชาติอีสานบ้านเฮาครับผม มานั่ง ผู้ใดอยาก ผู้ใดอยากอิหยังก็มากินครับผม เอาจั่งซั้นล่ะครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม พาพี่พาน้องครับผม มาเบิ่งอาหารอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง ก็คือยังบ่าวนุได้บอกพี่บอกน้องครับผม อยู่ต่างบ้านต่างเมือง หากินก็หากินยากๆ ครับผม แต่ว่าเฮาก็พอมีกินครับผม ผู้ใดอยากกินอยากแซ่บๆ ก็มากินนำบ่าวนุได้ครับผม ผู้ใดอยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็ทักทายหากันครับผม เอาคลิปนี้กับบ่าวนุกินข้าวกินน้ำแล้วก่อนครับผม ก็คอยติดตามกันคลิปใหม่ครับผม สวัสดีครับ